สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Genius Scary วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม GTA IV ซึ่งเกม GTA IV นี้ เป็นเกม GTA ภาคที่ 4 แล้วนะครับ และตอนนี้ภาค 5 ได้ข่าวว่าจะได้ออกมาแล้วนะครับ เอาละเรามาเข้าเรื่องดีกว่า ตัวเกม GTA IV นี้มันจะมีเอฟเฟกต์ที่ดีกว่าภาคก่อนนะครับ และภาคนี้ก็ยังมีลูก เล่นที่เหมือนจริงมาก
Life is complicated.
แต่มันก็ได้ตัด บางอย่างออกไปจากภาค
Killed people, smuggled people,
GTA San Andreas ไปมาก
sold people.
แต่มันก็ยังสนุกอยู่
Perhaps here
ซึ่งตัวละครเอกของเรื่องนี้มีชื่อว่านิโก้
things will be different.
และถ้าหากใครอยากเล่นแบบออนไลน์นะครับ หรืออยากเล่นกับเพื่อน ก็ไม่ต้องไปหาโปรแกรมอะไรมาเล่นแบบมาเองหรือต้องเปิดเซิร์ฟเองหรอกนะครับ เพราะเกมนี้มันจะมีโหมดให้เราได้เล่นแบบ multiplayer ในตัวเกมอยู่แล้วก็แค่เราสร้างห้อง และให้เพื่อนมาจอย